ใครจะคิดว่าทารกศูนย์ปีอย่างหิมะจังจะมีเด็กทารกด้วยกันมาหลงรัก แถมตอนนี้ยังมีเรื่องราวซึ้งใจระหว่างแม่กับลูกเกิดขึ้นด้วยเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อมิเซถูกใจชุดหนึ่งเข้าอย่างจัง
เรื่อง
แต่เพราะราคาสูงเกินไป เธอจึงตัดสินใจออกไปทำงานพาร์ทไทม์ฮิโรชิเมื่อรู้ว่ามิเซจะไปทำพาร์ทไทม์ก็เป็นห่วงทั้งภรรยาและลูกสาว
ฮิโร
แต่ก็แพ้คำพูดกล่อมของมิเซจนได้เช้าวันถัดมาฮิโรชิบอกมิเซว่าดูแลตัวเองดีๆ
ใน
และวิธีการที่จะทำให้ชินจังขึ้นรถโรงเรียนทันนั่นก็คือเตรียมเซ็ตเสื้อผ้าและอาหารสำหรับทานบนรถ
เตรียม
หลังจากนั้นเธอก็พาหิมะไปที่เนอร์เซอรี่ตอนแรกหิมะจังเนี่ยแอบงอแง
ตอน
แต่พอเห็นพี่เลี้ยงหนุ่มหล่อก็รีบคลานไปหาอย่างไวที่จะเข้าไปทำงานมิเซมี
ก่อน
energy เต็มร้อย เมื่อถึงที่ทำงานตอนแรกคิดว่าจะเจอคนใจดี แต่แท้จริงแล้วมันไม่ใช่ เพราะเธอเจอผู้จัดการที่แอบลวนลามเธอ และหัวหน้างานที่มีอารมณ์ฉุนเฉียวแถมปากปลาร้ามากๆในขณะเดียวกันที่เนอร์เซอรี่หิมะจังได้พบกับทารกคนหนึ่ง
และ ใน
ชื่อว่าเกงกิคุง เด็กชายคนนั้นถูกใจหิมะตั้งแต่แรกเห็นเขารีบคลานเข้าไปกอดหิมะแต่หิมะจังสะบัดแขนทำให้เกงกิคุงร้องไห้หิมะจังยื่นตุ๊กตาให้ปลอบใจเกงกิก็รับไว้ด้วยความเต็มปากและตั้งแต่นั้นเกงกิก็กลายเป็นม้าของหิมะไปโดยปริยายด้านมิเซที่ทำงานก็โดนใช้ให้เก็บของที่ลูกค้ารื้อไว้กระจัดกระจาย
เขา หิ และ ด้าน
จนไม่ได้พักกินข้าวพอถึงเวลาเลิกงานหัวหน้าก็ยังสั่งให้เธอเรียงต่อมิเซปฏิเสธเพราะถึงเวลาต้องไปรับลูกหัวหน้าปากปลาร้ากลับพูดมาว่าลูกของเธอหัวสมองเต่าตุ่นไปช้าหน่อยก็คงไม่รู้เรื่อง
พอ แต่
เพียงเท่านั้นความอดทนของมิเซก็ขาด เธอคว้าหลอดวาซาบิและเลงใส่หน้าหัวหน้าจากนั้นผู้จัดการก็มาแตะอ่างเธออีกครั้งก็โดนเข้าเป้าไปหนึ่งแมตช์ก่อนจะทิ้งความเท่เอาไว้
จาก ก่อน
เมื่อถึงเนอร์เซอรี่เหลือเพียงแค่หิมะจังที่นั่งรออยู่คนเดียวหิมะเองก็อดทนไม่ร้องไห้ทั้งวัน
หิมะ
แต่พอเห็นหน้าคุณแม่ก็กลั้นน้ำตาไม่อยู่ มิเซก็ร้องไห้ไปด้วยสุดท้ายมิเซก็มองไปที่ชุดที่อยากได้และพูดว่าไว้ให้หิมะจังซื้อให้แม่แล้วกัน
และ